ธนัทชัยวชิรศักดิ์หรือนัทกรุงสยาม เขาเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนวัดเบญจมาบพิตรและเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง เมื่อครั้งที่เข้าแข่งขัน และได้รางวัลแฟนพันธุ์แท้จตุคามรามเทพเมื่อปี สองพันเจ็ด ด้านงานพิธีกร คุณนัทรับหน้าที่พิธีกรมาแล้วหลายรายการ และในวันนี้เขาพร้อมแล้วกับการพาพวกเราไปบุกตะลุย คุยกับเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในรายการ วาไรตี้ทีน
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ วาไรตี้ทีน ครับ วาไรตี้มันๆของคนที่มีวัยและหัวใจเป็นทีนเช่นคุณ ด้านหลังของผมนี่นะครับคือพระราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารี ราชเทวีแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ถูกต้องครับ ขณะนี้ผมยืนอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ที่นี่มีการศึกษาตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาและระดับมหาวิทยาลัย สักครู่ผมจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับน้องๆที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ เชิญครับ
I want your love and I want your revenge. You and me could write a bad romance. I want your love and all your love is revenge. You and me could write a bad romance.
ที่นั่งๆอยู่กับผมเนี่ยเป็นน้องๆที่มีความสามารถหลากหลายนะครับ
Uh, greetings. Today we're going to take you to a tour.
今天我们要去看泰坦尼。
ค่าของคนมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับปลายปากกาครับผมว่าค่าของคนมันขึ้นอยู่กับว่าคุณคิดยังไงคุณและคุณทำออกมาได้ดีแค่ไหนมากกว่ากัน
อ่า โอ้โห
คนนั้น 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 สามสี่
สวนสุนันท์ครับสวนสุนันท์เดี๋ยวเราไปคุยกับน้องๆกันในร่มดีกว่าครับ เชิญครับ เอาละครับขณะนี้ผมนั่งอยู่กับน้องๆสาธิตมหาวิทยาลัยสวนสุนันทานะครับสวัสดีครับน้องๆครับ
สวัสดี
ครับผม
ค่ะ
ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอถามประวัติคร่าวๆของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสวนสุนันทาก่อนนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรกับชื่อโรงเรียนสวนสุนันทา
ก็โรงเรียนของเรานะคะ แต่ก่อนเป็นพระราชวังเดิมของพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ค่ะ
อืม ครับ
ก่อตั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ค่ะ ใช้ชื่อเป็นโรงเรียนกุลสตรี ชื่อว่าสวนสุนันทาวิทยาลัยค่ะ
อ๋อเดิมเนี่ยเป็นโรงเรียนของผู้หญิงล้วน
ใช่ค่ะ
แล้วมาเปลี่ยนเป็นโรงเรียนสหเมื่อ
พศ สองพันห้าร้อยหนึ่ง
สองพันห้าร้อยหนึ่ง
ค่ะ
อืมและในส่วนของสาธิตเนี่ย เริ่มมีการสอนตั้งแต่พศอะไรนะครับ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ค่ะ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบ
ใช่
ปัจจุบันนี่มีเห็นว่ามีการนำหลักสูตรการเรียนใหม่ๆเช่นเอ่อ English Program
ใช่ค่ะ
เข้ามาสอนด้วย
ค่ะ
จึงเห็นมีการปักชื่อน้องๆเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
นะฮะที่นี่ก็เริ่มสอน English Program มาได้กี่ปีแล้วฮะ
ปีนี้ปีที่เจ็ดแล้วค่ะ
ปีที่เจ็ดต้องกล่าวกับท่านผู้ชมนะครับว่าที่นั่งๆอยู่กับ ผมเนี่ยเป็นน้องๆที่มีความสามารถหลากหลายนะครับมีทั้งน้องๆที่เก่งภาษาอังกฤษจนเป็นไกด์พาทัวร์ เกี่ยวกับไททานิก
ไททานิก
อ่าเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นงานนิทรรศการของไททานิกนะครับ ก็จะมีเอ่อพวกชิ้นส่วนที่เอ่อ on board
อุปกรณ์ของเรือไททานิก
ใช่ครับ
จัดแสดงโชว์ที่
ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
เซ็นทรัลเวิลด์ในตอนนั้นที่เราไปเป็นไกด์เนี่ยเราต้องทำหน้าที่อย่างไรบ้าง
อ๋อ ก็ตอนแรกก็มีการอบรมก็จะมีท่านแอนดรูว์บิ๊กครับ ให้เอ่อเป็นเอ่อเป็นไกด์ครับ
วิทยากรนะฮะ
เพื่อที่จะมา อธิบายเป็น
อือฮึ
section section ไปครับ
เอ่อไหนขออนุญาตให้น้องช่วยอธิบายเป็นภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการแนะนำเรื่องเรือไททานิกหน่อยครับ
Um, uh, greetings. Today we're going to take you to a tour back in time to the Titanic, the Thai Artifact Exhibition. You'll be visiting, you can see the iceberg, touch the iceberg, visiting the boiler room, and each highlighting a different version of the compelling story of Titanic. So there will be informations that you might not know, like the ship that was built. It is also built not only Titanic, but also Britannic and Olympic.
โอเค
Yeah.
อ่ะใครแปลได้อ่ะ
ผมเสนอว่าคนนี้ครับ
วันนี้เราจะมาไปพาไปทัวร์ไททานิก
อ่าฮะ
ไปดูห้อง boiler room ก็คือห้องเครื่อง
อ่าฮะ
แล้วก็ดูส่วนต่างๆของไททานิกแล้วก็มีพวก ดูสมบัติที่ค้นพบมาจากไททานิกได้
อ่าฮะ
รวมถึงไปดูเรือบริทาเนีย แล้วก็โอลิม
อ่าฮะ
โอลิมเปียที่เป็น เป็นเรือ ที่สร้างพร้อมกับไททานิกพร้อมๆกัน
อ่า
แล้วก็ขนาดก็พอๆกัน
ไอ้ยาเป็นไงล่ะ ยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวมีทางนี้ครับ เชิญครับน้องขอเป็นภาษาจีนครับ
你好，我的名字叫车丽。今天我们要去看泰坦尼，他们有他们的骨像，就是在泰坦尼里面的东西。好了，他们也一起去看。
โอ้โห คือ ตรงนี้ยังไม่จบแค่เท่านั้น มีศัมีภาษาแล้วนะฮะ ที่นี่ยังมีนักกีฬา นักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงถือว่าให้กับโรงเรียน แล้วก็ให้กับประเทศ เริ่มจาก เทนนิส นี่คือสุดยอดนักกีฬาเทนนิสหญิง ชื่ออะไรคะหนู
ชื่อนารีรัตน์ขวัญงาม
นารีรัตน์นารีรัตน์เคยแข่งในระดับไหนบ้างคะ
ระดับแบบ ของ ไอ ที เอฟ อะค่ะ
ไอ ที เอฟ
เป็นทั่วโลก
ทั่วโลก คือรางวัลที่เราได้สูงสุดคือ
รอง แชมป์ประเทศไทยอะ
รองแชมป์ประเทศไทย เวลาหนูเครียดหนูทำยังไงนะ
พักผ่อนอยู่บ้าน
พักผ่อนอยู่บ้านแล้วทำไมหนูไม่ไปลงกับเทนนิสน่ะ
เหนื่อย
มันเหนื่อยใช่ไหม แบดมินตันนี่เราได้แชมป์อะไรมาครับ
แชมป์เยาวชนแห่งชาติค่ะ
เยาวชนแห่งชาติ กี่ปีแล้วครับที่เราเล่นกีฬานี้มา
เล่นมาห้าปีแล้วค่ะ
ห้าปี แล้วเราจะขยับขึ้นไปแข่งในระดับต่อไปไหม
ไปแข่งนักเรียนอาเซียนที่ อินโดนีเซียค่ะ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ ยังมีกีฬาอะไรอีก
เป็นนักบอลครับ
นักบอล นักบอลของ
ยุวชนทีมชาติครับ
ยุวชนทีมชาติ
ครับผม
กี่ปีแล้วครับเนี่ย
เล่นมาเป็นสิบปีอะครับ
เป็นสิบปีทำไมทำไมถึงเลือกเล่นกีฬาฟุตบอล
เพื่อนเยอะดีครับ
เพื่อนเยอะ
ก็เล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ไปเรียนด้วยไปซ้อมทุกวันนะครับ
อือฮึอือฮึซ้อมที่ไหนครับ
ก็จะเป็นสนามหนองจอกของ ทางสมาคมเขาอะครับ
แล้วเขาก็มีการคัดตัวไปเป็นทีมชาติ
ครับผม
เราต้องผ่านจากกี่คนเข้าไปถึงจะได้เข้าไปสู่ทีมชาติ
ประมาณเจ็ดร้อยคนครับ
เจ็ดร้อยคนจากทั่วประเทศ
ครับผม
เราก็เป็นหนึ่งในเจ็ดร้อยคน แล้วในขณะนี้ได้ไปแข่งเป็นตัวแทนให้กับทีมชาติไทยหรือยัง
เคยไปแข่งที่ญี่ปุ่นครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
แข่งที่ไซตามะก็สามศูนย์ครับ
ชนะ
แพ้ครับ
เยี่ยม อันนี้เป็นนักกีฬาอะไรครับ
เป็นนักกีฬาวิ่งครับ
วิ่งเหรอครับ เห็นเมื่อก่อนบอกว่า ร้องเพลงด้วยเหรอ
ใช่ครับผมเป็นนักร้องด้วยครับ
นักร้องด้วยนักวิ่งด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมถึงเลือกกีฬาวิ่ง
มันสนุกดีครับมันแบบท้าทายดีครับมันผมชอบความเร็วอยู่แล้วครับ
มันมันสนุกตรงไหนฮะวิ่งผมก็ไม่เห็นว่าก้มก้มหน้าก้มตาสับขาอย่างเดียวเลย
มันแบบ มันได้ไล่อะครับ
อ๋อเฮ้ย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 ไล่อย่างเงี้ยป่ะไม่ใช่
ต้องต้องไปข้างหน้า
คัดดีกว่า คือ
<laughs>
ผมก็บอกว่าผมจะวิ่งเปรี้ยวครับ
อ๋อวิ่ง ไม่ <laughs> เลยจริงๆวิ่งเปรี้ยวป่ะ
เปล่าครับ
เปล่า
ผมผิดเองครับ
<laughs> อ่ะแล้วเราวิ่งมากี่ปีแล้ว
ก็เอาจริงๆเลยนะครับ
ครับ อ๋อนี่ที่พี่พูดเล่นกับผมนะครับเนี่ย
ใช่ครับ เคยแข่งวิ่งอยู่ครั้งหนึ่งครับ
ครับที่ไหนครับยังไง
กีฬาสีครับ
<laughs>
สี่คูณสี่ร้อยเมตรครับ
แล้วผลสรุปได้
โล
<laughs> เอาแล้วเอาจริงๆเอาเอาไปเรื่องไปราวเลยตอนนี้เราเราแข่งวิ่งอะไรยังไงมั่ง
เอาจริงก็แต่ฟุตบอลอย่างเดียวครับ
อ่ะเมื่อกี้วิ่งอันนี้มาฟุตบอลแล้วนะ <laughs> ผมจะเชื่ออะไรคุณได้บ้างครับ <laughs> ฟุตบอลเหรอมันเกี่ยวอะไรกับทีมชาติเขาไหม
ไม่เกี่ยวครับไม่ถึงขนาดนั้นครับ
เราได้ในระดับระดับไหน
ระดับโรงเรียนเนี่ยครับ
แข่งเป็นตัวแทนโรงเรียน
ครับ
แล้วไปชนะเขาไหม
เป็นตัวสำรองครับ
เป็นตัว อันนี้อันนี้จริงหรือเปล่า
จริงครับ
จริง
ผมผมยอมรับว่าไม่เคยได้ลงเลยครับ
<laughs> ยอมรับว่า คุณนี่เหมาะสมมากในการเล่นฟุตบอลนะจริงสับขาหลอกได้แบบว่าสุดยอด อะไรเรื่องนักร้องนี่จริงไหม
จริงครับ
ไปร้องแข่งที่ไหนยังไง
ผมเคยประกวดโค้กมิวสิกอวอร์ดครับ
โค้กมิวสิกอวอร์ดแล้วได้รางวัล
ไม่ผ่านครับ
<laughs> ตอนนั้นเราร้องเพลงอะไร
Bad Romance ครับซึ่งเป็นผม cover เองครับ
อ่าสักท่อน
Three four three two one. I want your love and I want your revenge. You and me could write a bad romance.
โอ้
Oh, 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 call it a bad romance.
โอ้
Oh, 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 call it a bad romance. Rah, rah, rah. I want your love and I Your revenge, you and me could write a bad romance. I want your love and all your love is revenge. You and me could write a bad romance.
นักร้องไปแล้วไหนมีทีเด็ดอะไรอีกฮะ
นักไอซ์สเก็ต
มีนักไอซ์สเก็ตอ้อนี่นี่นี่น้องคนนี้ ไปเคยไปแข่งไอซ์สเก็ต
ค่ะ
ที่
หลายที่
หลายที่ เอาเอาสักแปดที่อะ
ฮ่องกง ญี่ปุ่น จีน
จีน
มาเล
มาเลเขมรเคยไปไหม
ไม่เคย
ไม่มีนะ
อินโด
อินโดอันนี้ไปเที่ยวหรือไปแข่งเนี่ย
ไปแข่ง
ไปแข่งนะได้รางวัลอะไรมามั่ง
ก็ส่วนใหญ่ติดหนึ่งในสาม
อย่างน้อยหนึ่งในสามแล้วมีแชมป์เลยไหมที่เราได้แชมป์มาเลยมีไหม
ที่ฮ่องกง
ที่ฮ่องกง แล้วเราได้มีโปรแกรมที่จะไปแข่งในระดับต่อๆไปยังไงบ้าง
ก็น่าจะไป ที่ไต้หวัน
ไต้หวันต้องบอกก่อนว่าที่เราแข่งมานี่คืออายุไม่เกินสิบห้าปี
ค่ะ
อืม แล้วจริงๆแล้วกีฬาไอซ์สเก็ตนี่มันเป็นกีฬาของเมืองหนาวแต่ทำไมน้องถึงไปเลือกเล่นกีฬานี้
ก็ มันเย็นดี
มันเย็นนะ <laughs> นอกจากจะมีนักกีฬาเก่งๆแล้วทางโรงเรียนสวนสุนันท์ยังมีตัวแทนที่สามารถจะไปแข่ง วิชา
สังคมครับ
สังคม
ครับ
อธิบายครับ
คือมันเป็นสังคมของบริษัทเสริมปัญญาครับที่เอาไว้แบบใช้ทดสอบความรู้ของ เด็กทั่วทั้งประเทศนะครับ ครับ
เอ่อที่เราไปแข่งเราเตรียมตัวอย่างไรบ้างครับ
ก็คือแบบ ก็คือเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือทางด้านสังคมมาตั้งแต่เด็กแล้วอะครับ
อ่าฮะ เราเราเตรียมตัวนานไหมครับ
ก็อ่านไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อย
ครับ
ตัวเราเองมีการเลือกที่จะทำกิจกรรมอย่างอื่นนอกจากเรียนไหมครับ มีกีฬาอะไรที่เราเล่นไหมครับ
ก็เล่นแบดเล่นเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นบ้าง
เล่นทั่วๆไปปกติ
ครับทั่วๆไปปกติครับ
นะฮะ เอ่อจริง ๆ เราเห็นน้องคนนี้เก่งแล้วนะ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมลองมองข้างๆ ข้างข้างขวามือเขานะไม่ใช่ข้างซ้ายนะฮะดูดูดูจากแว่นนะฮะดูจากแว่นนะอันนี้ของเราเป็นผู้ที่เกี่ยวกับ
ภาษาอังกฤษครับผม
ภาษาอังกฤษเราได้
ครับก็ไปแข่งรายการเดียวกับของเขาเนี่ยแหละครับแต่เป็น
รายการเดียวกัน
เอาแต่เป็นของ
ภาษาอังกฤษครับผม
ของเป็นภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ได้ที่หนึ่งของกรุงเทพครับ
ที่หนึ่งกรุงเทพเกี่ยวกับแชมป์ด้านภาษาอังกฤษ
ครับผม
ไหนไหนไหนน้องแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
Good morning. My name is Thitisan Hunpawat. I am seventeen years old. I'm from สาธิตสวนสุนันทา Demonstration School. I'm fluent at English. Thank you.
อ๋อโอเค ผมว่าแข่ง เราเรามีความคิดเห็นยังไงรวมๆว่าตอนนี้สื่อทีวีอ่ะมักจะมีการ ออกอากาศการแข่งขันของนักเรียนนักศึกษาอยู่ตลอดเวลาทั้งหมดรวมๆหนูมีความคิดเห็นยังไงบ้าง กดดันเด็กเหรอฮะทำไมคะ
ก็เหมือนแบบถ้าคนมันเก่งแล้วเราก็ต้องเก่งตามอะไรอย่างเงี้ยคือเขาสอบติดถ้าเราไม่สอบติดเรารู้สึกว่าเราเป็นส่วนด้อย
อ่าฮะอ่า อ่าฮะ
ของสังคมอะไร
อ่าฮะ
ผมว่าผมว่ามันทำให้พวกเราตื่นตัวกันมากขึ้น
อ่าฮะอ่าฮะ
แบบว่าเราดูทีวีอย่างเงี้ยเราก็เห็นพวกคนนู้นคนนี้ไปแข่งอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
เราก็จะแบบกลับมามองตัวเองว่าเออเรา
อยากออกทีวีบ้าง
เราได้ เราได้แบบเราเป็นอย่างนั้นเราถึงขั้นนี้ไหมอะไรเงี้ยครับอืมเราจะตามคนอื่นเขาทันไหมอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะอ่าฮะคืออย่างน้อยก็มีการตื่นตัวมากขึ้นคือทำให้ active ตัวเองมากขึ้นอ่าฮะ แต่ตรงที่นั่งเป็นแผงเนี่ยยังมีเขาเรียกว่าทีมเชียร์ลีดเดอร์เราเราไปแข่งในระดับไหนอะไรยังไงฮะ
โรงเรียนครับ
แข่งในระดับโรงเรียนซึ่งจะมีโรงเรียนที่เป็นสาธิตด้วยกันมาแข่งด้วย
ใช่แล้วครับ
เราได้รางวัลอะไรมา
อ่า
ครับ
เราได้ที่ รางวัล ที่สองครับ
ที่สองอ่าฮะ
แล้วก็ ปีก่อนๆรุ่นพี่ก็ทำไว้ก็คือเป็นติดหนึ่งในสาม
อืม
แทบจะทุกครั้งครับ
อืมคือไม่มีตกจากหนึ่งในสามเลย
ใช่เลย
ที่ปีที่เอ่อสองปีที่แล้วได้รางวัลที่สอง
ใช่แล้วครับ
เห็นบอกว่าสองท่านนี้คือท่านหนึ่งที่สามารถมีความสามารถเฉพาะตัวในด้านการ
เป็น popping ครับ
dance popping ไหนเราโชว์เต้น popping ให้ดูนิดหนึ่ง
มันไม่มีเพลงครับ ต้องการเพลงประกอบ
ต้องการเพลงประกอบเพลงประกอบเดี๋ยวเชิญด้านนี้เอาเพลงประกอบอันนี้เป็นเต้นอ่าเดี๋ยวเตรียมตัวก่อน
I want your love and I want your revenge. You and me could write a bad romance. I want your love and all your love is revenge. You and me could write a bad romance.
โอ้
Caught in a bad romance. Oh, Caught in a bad romance.
ว้าว เออมา จากที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่คือความสามารถของน้องๆโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสวนสุนันทาแต่ยังไม่ได้จบเพียงแค่นี้มีอีกเยอะแยะมากมายที่รายการเราไม่สามารถนำมาเสนอได้ด้านข้างผมนี้ก็ยังมีน้องที่สามารถเต้นบีบอยแล้วก็มีความสามารถของด้านหลังที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์หนูอยากพูดอะไรไหมคะ
หนูอยากพูดสามคำค่ะ
ค่ะ
หนูเป็นลีดค่ะ
อ่าฮะหนูเป็นรีดเดี๋ยวจะให้หนูเต้น
มาสวนสุนันทาพร้อมสามสี่ สวนสุนันทาเป็นสง่า ชื่อลิชาของความดีเด่น เพียงขจรระบือกายสิทธิ์ลงใจเพียงบำเพ็ญเป็นแหล่งเกิดการศึกษา สวนสุนันทาศักดิ์สิทธิ์ จอมบพิตรทางทรงสถาปนา อุทยานเทพเทวาสังกัดพระพุทธนาสถานบังคับใจ พวกเรา
นี่แหละครับคือข้อคิดเห็นของน้องๆวัยทีนครับของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสวนสุนันทาวันนี้รายการ วาไรตี้ทีน ครับ วาไรตี้มันๆของคนวัยทีนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้าทางช่องไทยพิรมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ยะ อันนี้เขาเรียก
จักรยาน fixed gear
จักรยาน fixed gear เหรอ
ครับผม
สมมุติว่ามีน้องๆ หรือว่าวัย teen คนอื่นที่เขาดูเราอยู่ เขาอยากจะเลียนแบบเราบ้าง ควรจะเริ่มต้นยังไง ทำไมเราถึงมาอยู่ในกลุ่มจิตอาสาได้
ชอบครับ อยากช่วยเหลือผู้คนต้องให้ทำจากใจครับ เพราะไม่มีส่วนไหนสำคัญเท่าส่วนรวมครับ
นะฮะ